สวัสดีทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องโยชิคุงนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Shark bite Classic นะครับ ซึ่งเป็นแบบตั้งแต่สมัยปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวผมแค่กลับมาเล่นเฉยๆเพราะเออก็คิดถึงนั่นแหละ ไปเราไปดูตัวในเกมเอ้ยเราไปดูในเกมกันนะครับ เออไปเราเข้าเกมกันเลย อ่าเดี๋ยวเราโหลดก่อน ซึ่งในคลิปวิดีโอเนี่ยผมลืมอัดเสียงอีกแล้วนะครับ ผมไม่ได้อัดเสียงไว้ ผมก็นั่งพูดคนเดียวเหมือนกันแหละ คนในบ้านก็สงสัย อ่า เราไปดูในเกมกันเลยดีกว่า โอ้แมปเปลี่ยนใหม่เยอะเลย ไปทุกคน เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูฟุตเทจนี้นะครับ เนี่ยเราก็ได้ทำการมาหน้าล่าฉลามนะครับ เนี่ยเราก็มีคนในเรือที่แบบว่าเอาเอาไปเป็นอาหารปลานะครับ ก็ไร้ประโยชน์เท่านั้นแหละ เดี๋ยวเรามาล่าฉลามกันดีกว่า ฉลามหายากเฮ้ยนี่ไงฉลามทุกคนเห็นไหมฉลาม เรามาดูไอ้หนุ่มคนนี้กันนะครับว่ามันจะรอดหรือไม่ กลายเป็นอาหารปลาเหี้ยถึงจะกลายเป็นอาหารปลาอย่างนั้นก็ได้ ได้เงินมาอยู่ ไม่สิเขาเรียกว่าฟันฉลาม เออแล้วแล้วก็ได้ฟันฉลามอยู่ ได้อันดับสี่ด้วย ว้าว ว้าว อีกสามสิบดาว อืม อืม nice เรามาดูผลการโหวตกันนะครับว่าใครจะเป็นฉลาม ซึ่งต้องไม่ใช่กู นั่นไง เจ้าหมอนั่นเป็นนะครับ นี่เจ้าหมอนี่เป็น นี่แล้วเราทุกคนดูนะครับ นี่ผมผมมาอยู่กับไอ้เจ้าหมอนี่ ดูสิว่าไอ้เจ้าหมอนี่มันจะทำให้ผมรอดได้หรือเปล่า ไปดูกันดีกว่า พอกันที กูเกลียดเกมนี้